อืมออกพรรษากันใช่ไหมข้างใน มีแต่คนแก่
ใช่แต่ว่ามีแต่คนแก่
ใช่
เขาเข้าไปเขามองเรา
เขามาทำบุญวันออกพรรษา
เราเข้า
เขาไม่ได้ไปไหว้
รู้แล้วแต่เราไปไหว้ก็ได้
ไหว้ก็ได้ไง
แต่ว่าคนคนเฒ่าคนแก่เขาก็สงสัยนิดนึงเพราะว่าเราเป็นนงคนหนุ่มคนสาว
อืม
แต่เราแต่งตัวเรียบร้อยไง
จากสาวใต้สาวอีสานมาอยู่เหนือ
สาวใต้อะไร ฉันเป็นคนภาคตะวันออก ปราจีนบุรีเป็นภาคตะวันออกไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่สาวอีสานบ้านฉันแค่พูดอีสานเฉย
อืมสาวตะวันออกมาอยู่ภาคเหนือเป็นไงบ้าง ชีวิต
ๆก็มีความสุขดี ก็มีความสุขดีเพราะว่าเราเป็นคนชอบทำบุญแล้วที่ที่ภาคเหนือ มีวัดเยอะวัดสวยๆเยอะ
ห้าร้อยกว่าปีประวัติ
ห้าร้อยกว่าปีเหรอ
เออ
เนี่ยเวลา ที่ใครจะมาถอนคำสาบานอ่ะให้มาถอนคำสาบานกับวัดที่มีอายุร้อยปีขึ้นไป บรรยากาศดีมาก